สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายค่ะ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจะลืมเสียบไหมพี่น้อง <laughs> ทุกคนค่ะก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่เจ็ดก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด วันที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะใจให้เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายหกและห้า วันนี้มาสาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่งเด่นมาเจ็ดเข้าคู่เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขเก้ารอบบ่ายใจให้หกและห้ามาเก้า หก หก ศูนย์ สามมาคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่เลขเบิ้ล หก หกนะคะทุกคนเก้า หก หก ศูนย์ สามรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันเก้ามาหลักร้อยนะคะทุกคนค่ะ ได้ปะเนาะพี่น้องได้เจ็ดแปดกับหกหกบ่เนาะจ้าตามต่อได้พี่น้องด้วย เมื่อเช้านี้ใจตกใจมากนะคะทุกคน เขาใจเข้าไปในช่องแล้วบอกว่าช่องนี้ไม่สามารถใช้งานได้ทุกคนค่ะถ้าสมมุติว่า มันทำไม่ได้จริงๆเราจะทำยังไงคะทุกคนจะสร้างกลุ่มไหมคะทุกคนคะ ก็ ถามพี่น้องก่อนเนาะค่ะถ้าใจจะสร้างกลุ่มถ้าสมมุติว่าทำในนี้ไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าสร้างกลุ่ม ใจก็จะขอคนละยี่สิบบาทต่อคนนะคะทุกคนต่อเดือน พี่น้องสิว่าจังใดนะคะกะถ้าเฮ็ดบ่ได้อีหลีก็ต้องได้เฮ็ดแบบนั้นทุกคนค่ะ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เอฟ ซี นะคะว่าจะว่ายังไงเนาะค่ะทุกคนถ้าในนี้ทำไม่ได้เจ๊ก็ แต่ว่าก็ลองทำไปเรื่อยๆนะคะแต่เมื่อเช้าขึ้นแจ้งเตือนบอกว่าทำไม่ได้เนาะพี่น้องหน้านี้ไม่ได้ใช้งานบอกอย่างนี้นะคะทุกคนก็ลองไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าไม่ได้เราก็แผนสำรองไว้เนาะค่ะทุกคนก็เข้าไปดูใน ไลน์เนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะสร้างกลุ่มให้นะคะ สำหรับวันที่แปดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้เจ็ดและหกได้ตัวเดิมกับ เมื่อวานนี้นะคะทุกคนเจ็ดนะคะเจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกสามสามหก หกสองสองหก หกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหกค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองนะคะ สามค่ะ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามหกหกสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สองค่ะทุกคน สองสามสามสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สองนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เจ็ดหกสามสอง เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกสามสามหก หกสองสองหก สามกับสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม สามหกหกสาม สองสามสามสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกคน เรามาดูค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้าเจ็ดและหกนะคะ เด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่ห้ากับศูนย์เนาะพี่น้องวันพฤหัส เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกเด่นประจำวันห้าและศูนย์เป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกค่ะหกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ สามกับสองและห้ากับศูนย์เป็นสามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สองค่ะสองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะทุกคน เป็นจังใดพี่น้อง มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมื้อแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับหุ้นนิเคอิวันที่แปดพฤษภาสำหรับคลิปนี้ใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ